เราเริ่มบันทึกจากทางด้านทิศตะวันออกนะครับที่เห็น ไม่ใช่ทิศตะวันออกขอโทษครับเป็น ทิศเหนือ ยืนอยู่บนก้อนหินเทินแล้วครับของวัด เห็นศาลาหลังที่ คนที่ขึ้นมาจะ ต้องมาพบศาลาหลังนี้ก่อนเพื่อที่เป็นที่ต้อนรับแขกของท่านหลวงพ่อเจ้าวาด พระอาจารย์ สนอ สิริจันโทซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำ วัดหนองแก่ที่หัวหินมีชื่อเสียงมากพอสมควรนะครับแล้วก็ท่านก็เดินทางไปศึกษาที่ วัดหนองประพงกับหลวงพ่อชาอยู่หลายปีนับ10 ปีทีเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็กลับมา นี่กุฏิจะเห็นกุฏิแทรกอยู่หลังเมื่อสักครู่ที่เราถ่ายอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้เราหันมาค่อยๆหันมาทางทิศตะวันออกมากยิ่งขึ้นเราจะเห็นวิวทิวทัศน์ ท้องถิ่นหัวหินนะครับ ท้องถิ่นหัวหินที่เรามองเห็นนี่จะเป็น ถือได้ว่าเป็นกลางใจเมืองของหัวหินเลยก็ได้นะครับ และเลยฝั่งหัวหินไปทางนู้นไกลๆนั่นครับถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นเป็นเรือลำเล็กๆอยู่หลายลำมองไกลสุดสายตาเลยทีเดียว ไกลออกไปทางนู้นก็จะเป็นพัทยาแล้วครับ ในนี้เราจะเห็นกลุ่มควันจากชาวบ้านที่ทำอาจจะมีการเผาเพื่อจะก่อสร้างอะไรบางอย่างบางอาคาร มีโครงสร้างของหมู่บ้านต่างๆมากมายนะครับแถวนี้ เรากำลังหันไปเรื่อยๆเพื่อจะไปสู่ทิศใต้ นะครับแล้วก็นี่หินเทินครับก้อนหินเทินที่มองจากมุมข้างล่างเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้พอมามองมุมบนนี้จะเห็นเป็น หินเทินที่แหม อยู่ได้ยังไงคล้ายๆพระธาตุอินแขวนหรือเปล่า พระธาตุอินแขวน ที่พม่าของเรานี่มีหินเทินที่หัวหิน คล้ายๆกันเลยครับ ข้างล่างนี่อาจจะเอาเส้นเชือกเส้นผมอะไร ลอดได้เหมือนกันนะครับนี่ แต่ว่ายังไม่มีใครมาทำการพิสูจน์ทดลอง นะครับเราหันมาเรื่อยๆมาทางทิศตะวัน มาทิศใต้นะครับ หันมามองทางทิศใต้มากยิ่งขึ้น เราจะเห็นทิศใต้มอง แล้วก็เอ็นมาทางที่จะกลับมาทางทิศตะวันตกเล็กน้อยนะครับเอาละครับ หันมองนี่180 องศาเลยทีเดียว เอาละครับขอบคุณครับ